บาร์ยังไม่เปิดนะครับ ตอนนี้มีขายแค่ breakfast กาแฟครับ
ผมไม่ได้จะสั่งเครื่องดื่มครับผมหาพี่ทิมมี่นะครับ
ทิมมี่ไม่อยู่ร้านน่ะ น้องมีอะไรหรือเปล่า
คือผมต้องมาฝึกงานที่นี่พรุ่งนี้ครับแต่ว่าพี่ทิมมี่เขานัดให้มาเจอกับเจ้าของร้านก่อน
อ๋อ
เฮ้ยปิง
ครับพี่ทิมมี่
โทษทีพี่มาสายเลยเมื่อคืนหนักไปหน่อย พี่พนาครับนี่น้องผมที่บอกว่าจะมาฝึกงานที่ร้านนะครับ
เออ รู้ละ
มันไม่ได้ทำอะไรกวนตีนพี่ใช่ไหมเนี่ย
มันจะกวนตีนอะไรล่ะ มันยังเดินเข้าร้านเหมือนเด็กหลงเลยเมื่อกี้ ว่าแต่ เข้ามาร้านเนี่ยอยากทำส่วนไหน
ผมอยากเรียนรู้เกี่ยวกับระบบบาร์นะครับแล้วก็จริงๆที่มาที่เนี่ยอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับร้านอาหารกึ่งบาร์ของที่นี่ด้วย
งั้นพี่ฝากนาวากับทิมมี่ช่วยน้องดูฝั่งบาร์เลยแล้วกัน
ได้พี่
แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างอ่ะ พี่ช่วยสอนระบบร้านให้ เออ แต่ถ้าที่ร้านคนเยอะอ่ะ มึงก็อาจจะต้องช่วยเสิร์ฟเหมือนกันนะ
ยินดีครับ
งั้นกูฝากน้องไปด้วยนะ เคลียร์งานก่อนละ
ได้พี่ เฮ้ยมึงมากับกูกูพาไปดูร้าน
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน ไม่ต้องบอกใครมันวุ่นวาย